ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมก็มีในส่วนของ Fortuner นะครับเข้าใหม่หนึ่งคัน ราคาโคตรถูกครับนะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับเป็นตัวหน้าใหม่นะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ที่เป็นดิสหน้าดัมหลังนะครับนะแต่ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด จะเป็นในส่วนของดิสหลัง แต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของปี สิบหกนะครับนะ สองจุดสี่ ตัว V มี Cruise Control ครับกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังนะครับสเกิร์ตรอบคันเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังแล้วเรียบร้อยครับราคาดีๆครับเลขไมล์ สองแสน เท่านั้นครับแต่ราคาเขาดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มเลยนะผมให้ดูก่อนนี่ครับ ล้อแม็กสีสวยนะพี่แล้วก็ที่สำคัญครับตัวโช้คเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยครับทั้งหน้าและหลังนุ่มแน่นอนนะครับนะส่วนมากคนที่ขับ Fortuner เขาจะไปเปลี่ยนตัว Profender นะครับชุดจัดเต็มใช่ไหมแต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่านุ่มมากนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสลีด้านข้างถือว่าโอเคเลยนะครับเดิมรอบคัน นะครับสเกิร์ตใส่มาให้แล้วเรียบร้อยครับทั้งหน้าและหลังนะครับกล้องถอยชัดๆมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันและที่สำคัญนะครับได้เป็นในส่วนของ ประตูไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับนะพรมมีให้จัดเต็มครับครบชุดนะแล้วก็ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหลังครับของแท้จากทาง Toyota และกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทาง Toyota มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวย นะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับมีในส่วนของ Cruise Control แล้วเรียบร้อยนะครับเลขไมล์ครับแสนกับอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้ Toyota เหมือนกันคันนี้เพิ่มออปชันมาเยอะนะครับเพิ่มมาเยอะมากขนาดเป็น สองจุดสี่ วี นะอ่าออปชันบอกเลยว่าเหลือๆครับล้อแม็กแจ่มๆเดี๋ยวรายละเอียดนะครับลึกๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปครับ ครับก็มาในส่วนของ Fortuner นะครับโอ้โหนะครับราคาดีๆนะครับราคาไม่ข้าม แปดแสน เก้าแสน นะผมแนะนำคันนี้เอาไปใช้งานกันครับได้คันสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับคันนี้ก็ใส่สเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโช้คหน้าโช้คหลังเพิ่มเติมมาให้กล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังเพิ่มเติมมาให้นะครับออปชั่นจัดเต็มอย่างนี้ครับห้ามพลาดเลยนะครับก็ถือว่าสวยหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับที่มีในส่วนของ Cruise Control ให้แล้วเรียบร้อยโอ้โหนะออปชั่นครับเหลือๆเลยนะและใช้งานได้จริงด้วยนะและที่สำคัญนะครับ สองจุดสี่ ตัว V คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น นะก็ถือว่าโอเคนะเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะครับกับป้ายทะเบียน สามสองห้าเก้า นะครับนะแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะ bi-beam แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี ห้า ดวงเรียงกันนะครับสภาพของโคมไฟก็ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะคันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มเลยและที่สำคัญนะครับโครเมียมคิ้วด้านล่างนะครับสวยมากไฟตัดหมอกครบจบกระจังด้านหน้าโครเมียมเหมือนกัน นะครับ สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้รอยลักยิ้มนะแทบไม่มีเลยสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับสีเดิมรอบคันและที่สำคัญนะครับเก็บระหว่างกันชนสวยมากล้อแม็กครับปัดเงา two-tone ครับรอยปีนฟุตบาทไม่มีสภาพบอกเลยว่า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะตัวนี้มาในขนาดยางครับนะ สอง หก ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง พี่เอาไปใช้งานยาวๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะและที่สำคัญนะครับตัวโช้คเขาติดตั้งเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเรียบร้อย นะครับนี่ครับ สีฟ้านะเดี๋ยวผมพยายามดูยี่ห้ออยู่นะว่ายี่ห้ออะไรนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับนะหรือใครอยากสอบถามนะเดี๋ยวผมดูข้อมูลให้ นะครับเข้ามาสอบถามกันได้เนาะอ่าน่าจะได้ติดต่อผมมาด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงรอยลักยิ้มสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับโอ้โหคมๆแบบนี้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยและที่สำคัญนะครับกันสาดครบจบมือจับโครเมียมแบบนี้ มีเปิดปิดไวเลสนะครับทั้งซ้ายและขวาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันกระจกของแท้ Toyota ครับผมเดินดูให้รอบคันนะได้ของแท้ทั้งหมดเลยและที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวคัสซีครับไม่มีการตัดต่อนะครับนี่ครับถ้าพบว่ามีการตัดต่อนะผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสเกิร์ตด้านหลังมีมาให้นะครับกล้องถอยชัดๆแบบนี้ นะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะขออนุญาตเปิดให้ดูครับระบบไฟฟ้า นี่ครับ อ่านะครับรถ ppv รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ดีที่สุดนะผมยกให้ Fortuner นะครับและเป็นรถรถแบรนด์ตลาดด้วยนะครับเรื่องการ service การอะไรถูก ถูกที่สุดแล้วในตลาด นะครับแล้วก็นี่ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะไม่ว่าจะเป็น Legender หรือ Leader นะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิมนะรถปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบแขวนแบบนี้ครับก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้อยู่นะครับนะก็ถือว่าสวยเลยนะครับตัวพรมนี้นะครับลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้นะครับก็ได้รอบคันเหมือนกันนะครับมูลค่าประมาณ สามพัน กว่าบาท นะลูกค้าเขาก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยรถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นนะครับไม่ขายไม่เอาออกนะครับ นี่เลยนะสภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยนะหัวเราะนี่คมกริบ นะครับนี่คือรถเดิมรอบคันนะเพราะว่าผมก็ขับ Fortuner อยู่ผมขับปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวปี สองพันสิบเจ็ด จะได้ในส่วนของดิสหน้าดิสหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวกระบอกโช้คก็เป็นกระบอกโช้คไฟฟ้านะครับแต่ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก ที่ได้ในส่วนของดิสหน้าดัมหลัง นะครับนะแต่ผมว่ามันมันไม่ใช่ประเด็นอะไรขนาดนั้นนะมันประเด็นอยู่ตรงที่คันนี้ราคามันดี นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้เหมือนกันนะครับแค่ติดต่อมาได้ นะครับนะแค่ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ อ่าช่วงล่างก่อนนะครับในก่อนจะไปดูช่วงล่างนะครับคันนี้เพิ่มออปชั่นจาก ป้ายแดงมานะก็คือการติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าแล้วก็กล้องบันทึกด้านหลังนะครับนะของแท้จากทาง Toyota มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน นะครับนะก็ถือว่าโอเคเลย อ่ามา เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของช่วงล่างก่อน นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างตัวโช้คนะครับอ่านี่ครับ อ่าของ Profender นะครับช่วงล่างก็ในส่วนของใส่มันก็จะไม่ใช่ในส่วนของตัวท็อปนะ มันก็จะเป็นในส่วนของรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับนะสีเหลืองแบบนี้นะครับนะเป็นของ Profender สามารถปรับ ได้นะเป็นวาล์วปรับอยู่ตรงนี้เลย นะครับก็เป็น Profender หน้าหลังนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ล้ออะไรอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย อ่านะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าออปชันเนี่ยเขาจัดมาเต็มนะมีในส่วนของ Cruise Control ให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับและใช้งานได้ด้วย นะครับนะใช้งานได้ด้วยส่วนมากเราจะเห็นในส่วนของ Cruise Control จะมีในส่วนของที่เป็นตัว สองจุดแปด ตัวนี้ สองจุดสี่ นะครับออปชันเหลือๆให้แน่นอน นะครับเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่ไว้ใจผมได้นะปล่อยรถมา สามร้อย สี่ร้อย คันแล้วครับนะครับนี่เหมือนกับที่ผมบอกครับผมได้มาหมดนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ปกติเราจะเห็นช่องตรงนี้เป็นช่องที่เอาไว้ เอาไว้วางเอาไว้เสียบโทรศัพท์หรืออะไรนะแต่มันเสียบไม่ได้เต็มหรอกนะครับส่วนมากถ้าเป็นรถผมนะก็ตอนนี้ก็เป็นเหมือนที่ใส่ขยะไปแล้วนะเวลาคนกินลูกอมกินอะไรก็จะมาใส่นะแต่ตรงนี้เขาปิดนะครับ ปิดเลยแล้วก็ใส่ในส่วนของที่เป็น ยู เอส บี ให้นะครับนะสองตำแหน่งแล้วก็มีในส่วนของอ่า นี่ครับ ดี ซี สองโวลต์มีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านล่างมีเต้ารับนะครับที่เป็นไฟบ้านนะครับ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอยู่ที่ร้อยวัตต์ไฟ เอ ซี นะครับเบาะสีน้ำตาลแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่านะขออนุญาตเปิดกระดูกงู นี่ครับ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนเพราะว่าเรามีการ warranty ให้นะครับเรามีการ warranty ให้ นะครับ warranty จากทาง อ่า ทางร้านเลยนะครับนะถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมก็รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญนะพวงมาลัยพวงมาลัย multifunction นะครับมีในส่วนของ Cruise Control นะครับเกียร์ออโต้สีสวยแดชบอร์ดแจ่มๆแบบนี้กล้องบันทึกด้านหน้าครบจบครับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยโอ้โหตัวเบาะไม่ขาดวิบตัวนะ นี่ครับรถมือสองคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่ประตู นะครับ central lock นี่ครับ push start ครบจบเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันกันนะครับว่าจะเป็นยังไง มา แต่ผมชอบพรมนะ คือพรมเขามีที่เสียบโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับนะเป็นช่องตรงนี้ นะครับนะเป็นช่องตรงนี้เอาไว้เสียบนะ อ่า แพงนะบอกเลยว่า สามพัน กว่าบาทนะครับ เกือบ สี่พัน นะครับขออนุญาตกด push start นะครับ อ่าโอเค แอร์ก็เปิดมาก็เย็นเจี๊ยบอยู่แล้วนะครับแรงด้วยนะโอ้โห น่าจะเพิ่งเปลี่ยนกรองมานะครับ นี่ครับหน้าจอนะครับและสามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับก็มีบอกอุณหภูมิภายนอกนะครับตัวความเร็วรอบนะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าตัว หน้าปัดนะครับแสดงผลข้อมูลนะครับมีให้เหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับหน้าจอ Fortuner ของแท้ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับกล้องถอยชัดๆมีในส่วนของ เอส ดี card Navigator มีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแดชบอร์ดก็ถือว่าโอเคนะคันนี้เปิดมาแอร์เย็นเจี๊ยบครับแต่ตรงเนี้ยผมทำการถอดออกอยู่นะครับเพราะว่ามูลค่าของ เอส ดี นะครับหน้าของแท้จากทางจ้าที่เป็นในส่วนของ Memory บันทึกในส่วนของ Saver ในส่วนของอ่า Navigator นะครับแพงมากนะครับนะของแท้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เราทำการถอดออกเพราะว่าเซลล์ที่นี่เยอะนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมด และไม่รู้ว่าใครต่อใครขึ้นมานะครับเขากลัว เอส ดี card ตรงนี้หายก็ถอดเก็บไว้ให้ นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะเรื่องคุณภาพรถเราก็มีเรื่อง warranty ให้นะครับไฟสีขาว แอล อี ดี แบบนี้นะครับสว่างมาก นะครับโหมด Eco Power Mode มีมาให้นะครับตรงนี้ก็มีในส่วนของที่ใส่เหรียญให้ นะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนของ Paddle Shift ให้นะครับ อ่านะครับ Fortuner ให้มาเยอะนะ แล้วก็มีในส่วนของ Cruise Control นะครับนี่ครับ ล็อกความเร็วได้ นะครับออปชันพวกนี้นะครับเป็นออปชันที่เพิ่มมาจากป้ายแดงนะครับนะปกติจะไม่มีนะครับทำมาเป็นตัวพิเศษเลยเพิ่มมาในส่วนของที่เป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับกล้องบันทึกด้านหน้ากล้องบันทึกด้านหลังนะครับของแท้จากทาง Toyota ทั้งหมด นะครับนะทั้งหมด ก็ถือว่าทำมาดี นะครับนะทำมาดีเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็ไปในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็สตาร์ทรถอยู่นะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับก็ไมล์สองแสนนะครับนะแต่ราคาดี หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนะ สองจุดสี่ ตัว V นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ไอ้ สองจุดสี่ ลิตรขออภัยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ายังไงก็ลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับฝากระโปรงนะครับนี่เลยนะร่องการใช้งานมีห้ามใหม่มานะครับ ต้องมีร่องการใช้งานอย่างนี้เลย นะครับหัวน็อตนี่คมกริบคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะ อ่าถือว่าสวยแจ่มเลยครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด นะครับสำคัญที่สุดนะคือความเดิมของเขาครับ นี่ครับ หัวน็อตนะครับ แล้วก็คานด้านหน้านะครับนี่ร่องการใช้งานมี นะครับนะร่องการใช้งานมีห้ามใหม่มานะครับ เนี่ยใครเอาไปใช้งานนะครับผมแนะนำคันนี้หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะรวมแวตด้วยประมาณเจ็ด เจ็ดแสนสาม เจ็ดแสนสี่ไหมนะประมาณนี้นะครับนะแต่เรื่องแวตเดี๋ยวเรามาคุยกันมาเคลียร์กันได้นะผมมีข้อเสนอพิเศษเรื่องแวตให้ด้วย นะครับก็ถือว่าโอเคหนึ่งคันนะครับผมขอย้ำรุ่นอีกทีครับนี่คือ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบหก เลขไมล์ สองแสน เท่านั้นนะครับกับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนเลขไมล์ สองแสน ไม่ได้ถือว่าเยอะครับสำหรับเครื่อง Toyota นะครับขับได้เป็นล้านกิโลก็มีการทดสอบมาแล้ว นะครับก่อนสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ